ละโงกเหลืองครับตรงนี้4ดอกครับ
เขาเดินตรงนี้เองเมื่อกี้
<laughs> อีกคนเดินเห็นอีกคนนั่งขี่รถเห็นครับ เอ้ย
เห็น
ยังไงวะ
ขี่รถเห็น
อีกคนเดินไม่เห็น <laughs>
ไม่เห็นเดินผ่านตรงนี้เลยเมื่อกี้นึกว่าเห็ดมาหา เห็ดแดงจ้า
เห็ดก่อแดงครับตรงนี้
นี่ไงอีกดอกหนึ่งยาย
หนึ่ง สอง สาม หนึ่งปนอย่า
โอ้ยละโงกเหลืองตรงนี้ครับ2ดอกครับผม ดอกนี้ก็บานนะครับ เห็ดละโงกเหลืองตรงนี้ครับ1ดอกครับผม โอ้แข็งๆอยู่ครับ นี่สวยๆเลยครับ วันนี้ก็มีเห็ดแดงนี้กับเห็ดหลังแหล่ครับเห็ดหลังแหล่มันค่อนข้างจะเปียกฝนครับ มันยังไม่เน่าครับแต่มันยุ่ยน้ำฝนครับ ถ้าได้ดอกแบบนี้คงจะเต็มตะกร้าไว้ครับดูครับดูขาครับ ไม่ใช่เห็ดก่อนะครับเป็นเห็ด แดงครับ โอ้ยวันนี้เห็ดแดงนี่แหละครับแกงแซ่บครับผม ดอกขนาดนี้กำลังแซ่บๆเลยครับ เห็ดแดงครับตรงนี้ โอ้ยดอกสวยๆเลยครับ ค่อนข้างจะบานแล้วครับแต่ยังแข็งอยู่ครับ เห็ดตะไคร้ครับ จุ่มๆหนึ่งดอกครับผม เด็ดมาไกลๆอย่างนี้ยังหอมเลยครับ
ตรงไหนได้
เห็ดหน้าไหลครับวันนี้สภาพก็จะประมาณเนี้ยครับ ตรงไหนที่ไม่ค่อยโดนฝนก็จะแข็งๆหน่อยครับแต่ส่วนมากมันอมน้ำครับแล้วมันยังไม่เสียแต่มันเอาไปไม่ได้ครับมันเละมันยุ่ยครับ โพนนี้เห็ดตะไคร้ 3-4 ดอกครับผม ดอกนี้สวยๆแล้วครับ ดอกนั้นน่าจะไม่ได้แล้วมั้ง ดูดอกนี้ก่อนครับ แมงกินไปเกือบครึ่งแล้วครับ อันนี้ รู้สึกจะร่วงโรยแล้วครับ อุ้ยแมงกินครับ เอาไปก่อนครับยังแข็งอยู่ครับ ดอกเบ้อเริ่มเลยครับ ดอกนี้น่าจะไม่ไหวของจริงครับ เชื้อแล้วครับ ให้ขึ้นทั่วๆโพนครับ ดอกนี้ยังแข็งอยู่ครับ แต่แก่มากเลยครับ หอมฟุ้งเลยครับ สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับ หมานเห็ด แต่เห็ดค่อนข้างจะ <laughs> บานแล้วครับวันนี้
เริ่มจะ
เริ่มจะซาแล้วครับ
วายแล้ว
นี่ครับเห็ดเหมือนเดิมเห็ดนางเลเห็ดแดงครับ เห็ดละโงกก็เจอบ้างนิดหน่อยครับ
เคยดู
อันนี้ก็เห็ดตะไคร้ครับ
เราจะได้เห็ดตะไคร้มาจากไหน
ยังจะเห็ดตะไคร้
เจอโพนั้นเมื่อกี้
อืม ชี้ตรงนี้ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
ไม่ให้เข้าตรงนี้
อ๋อ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ ไม่ไปด้วย
คนนั้นครับขี่รถเห็นเห็ด ตะไคร้ไกลๆเลยครับ สวยไหม ยังสวยไหม โอ้เป็นเชื้อแล้ว เอามาเบิ้งนะ เอาเชื้อมาเบิ้งนะ
มันวายชวนแล้วจะเบิ่งมันทำไมโอ้ยเสียดายอ่ะผัว
อุ้ยเพอเวอร์เลยครับ ดอกเดียวอิ่มอ่ะปน
เบิ่งขามัน
หวานให้ทั่วตะโมะไป
มัน